อยากให้น้องไม้ครับหัด slope หน้าดินครับใช้บังคับมือให้มันเหมือนว่าให้นิ่งชิน control ครับดูที่ว่าน้องไบร์ททำได้ไหม ต้องอยู่ด้วยเปล่า ต้องให้ขึ้นด้วยเปล่า
อะไรวะ
แม่งไม่ปิดประตูคุยก็คุยอะ
อะไรวะ
ให้ขึ้นไปด้วยไหม
ทำไม
slope เป็นเปล่าดักเอาบุกี้หลังบุกี้คูดมา
เป็นก็แค่หมุนไปหมุนกลับแค่นั้นแหละ
หมุนอะไรแล้วไม่ใช่เรื่องเกิงอันนี้มันใช้โยก
<laughs> ย่องเสียงไงนะ
ทำไป เราดวงไม้หัด slope กันครับ
ฮะ
ลอย บุกี้ต้องอยู่อย่างงี้มากับพื้น ไม่ได้ยินกันเยอะโอ้ ไอ้ฟันบุกี้อะต้องให้เรียบมากับพื้นด้วยปื๊ดไม่ให้ฟันยก หรือไม่เองลองงี้ก็ได้ เอาบุกี้ยกขึ้นมาแล้วก็เอาฟันเนี่ย คูดไปกับดินเนี่ยเหมือนดันปื๊ดให้เสมอดินไปอะ ลองงี้ก่อน ลองเอาแค่ฟันบุกี้อะเสมอดินปื๊ดดึงไปแล้วก็ดึงกลับดึงไปแล้วก็ดึงกลับเอาแค่นี้ก่อน
เอาออกปะไม้อะ
ฮะ อะไรนะ
ไม้ที่ฟันเอาออกปะ
หมายจิ้มฟันนี่ออกไงได้อะ
ถีบไงถีบลง
ฮะ
ถีบลงไง
อ่ะลองงี้
อ่ะ
ทีบ
ให้พี่ถีบ
พี่ทีบ หมายติดฟันให้ถีบ โอ้ถีบออกไงวะเนี่ย
ไม่ใช่ เออ
ใช่หรือไม่ใช่
ถีบดิ น่าออกกันนะ อีกข้างดิ
ที่มัน slope ไม่สวยมันเพราะไอ้ไม้นี่ใช่ไหมขวางหัวตา
ไม่ใช่เป็นเพราะหนูเองอะ
เข้าไปยังไงวะเนี่ย มันจะเข้าไปทำไมวะเนี่ย โอ้โหหนักว่ะ ออกแล้ว
เยอะมาก พอยัง
ฮะ
พอยัง
พอก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝึกต่อ
หนาวตีนแล้วเนี่ย
ฮะ
หนาวตีน
ฮะ
หนาว
หนาว ก็ปิดแอร์สิโอ้โหอยู่ในรถ บอกคนนอกรถ ป้า เสร็จกับการหัดดึง slope ครับ
ง่วงนอน
ว่างนอน เปิดแอร์ไอ้ปิดแอร์ดิ
จะหลับนะ
แล้วปิดกระจก รับรองร้อน นี่ขับไปจอดตรงนู้น
เอาปิดไปแล้ว
ฮะ อะไรปิดไปแล้ว
ปิดรถดับรถไปแล้ว
สตาร์ทใหม่ได้รถมันมีตุ่มสตาร์ทไป
เอาลงเลยปะ
ขับไปก่อนค่อยลง
ขี้ฝุ่นจะเข้าปะ
ไม่เป็นไรมันไม่วิ่งต้อง200หรอก
ถึง เปิดกระต่าย
ไปเอาจอดนะ
ลื
ลืมอะไร
มกด
ลืมกดไม่เป็นไร
หมุนไปแล้ว
ปิดกระจกอะเอา
ปิดกระจกเนี่ยยากสุดอะ
เอา
ไม่แน่นอะ
ดันแน่นดิ ดันดิดันเลยลงมาลงมาดันดันเอาลงมา ดันเลยดัน ดัน นั่นละ โอเค
ไอ้กุญแจ
หิวยัง
ฮะ
หิวยัง หิวแล้วจะล็อกนะ ล็อกกระต่าง อุ้ย
ล็อกไงวะหน้าต่าง ไหนนะ
ได้นี่แหละ